แต่ก้อนเป็นในสร้างซ้อมแปลงรถจักรยอนบันหาโควิด -19 บเกจึงได้ปิดกิจการมาเอ็ดปลูกผักเนาะทางรถก็บ่มีรถเที่ยวย้ Nh อนบันหาโควิด -19 และบาดหนักเนาะทางรถก็บ่มีรถเที่ยวจึงได้ปิดหานไปเฮ็ดส่วนผัก เมื่อก้อนกาอนปุ๊กผักกัปกบ,ปปกบปุ๊ก,ปก,ปก,ก,เ,นนกเปลี่ยน ต้นหัวขิงเคิรนเนาะที่ว่าเขาปลูกแล้วเขาก็บไปซื้อเนาะผักผักอันนี้กระเด็ดไปแกงกินได้นี่หัวขิงเคออิรนต้นนี่ผักสลัดปลูกใหม่เนาะเมื่อก่อนเขาเฮ็ดส่วนกับบุเป็นเนะาะแต่ว่าย้อนบรรหาโควิดนี่เขาก็เหียนไปเหียนหูไป แล้วก็เฮ็ดไปนี่แม่นั่นผักที่เราเาก็ปลูกหาเสร็จหาแล้วนี่เนาะน้ำตาแทบจะตกเนาะเมื่อบรได้แปลงรถเนาะ บุมีอันเงินจิซื้ออยู่ซื้อกินกับมาเหยนเอ็ดส่วนเนาะนี่ไม่นานัก,บ,บ,กบ,บัวบัวกับบัวงามปปได้เพราะว่าฝนตกเนาะยอดผักอยู่เท่านี้เราก็เด็ดไปแกงกินอันนี้คือผักอีหุมเนะาะใบทูนใบทูนก็ไปแกงกินได้เนาะ นี่คือน่านผักสลัดสลัดที่หากว่าใหญ่นำหดแบบเคลื่อนที่เนาะสปริงเกอร์เมื่อเปิดน้ำมันก็จะฟิตอาศัยระบบนำแบบสปริงเกอร์เคลื่อนที่เนาะจะเป็นแบบนี้เนาะหดผักสลัด ก็เฮียนไปปลูกไปป,กปลูกไปไลายยางเนาะปลูกดอกไม้ประดับส่วนนี่แม่นใบแป้งนัวเป็นพืชที่มีสารอาหารไล่เนาะ ต้นมังหงผูกไว้กินมากอันใดที่เป็นกินเลี้ยงคอบครัวเขาก็ปลูกไปเนะเดี๋ยวละมือเหียนปลูกไปละมือก็ปลูกเบี้ยไม้ศักดปลูกเบี้ยไม้ศักเิ์เน,นี่ยนี้ศับดางว่าง มีเม่นเบียร์ไม่สักน้อยฮาก็ปลูกเนาะส่วนต้นนี้ก็เติมใหญ่แล้วเนาะต้นมะเขือยาวเนาะนี่เอาไวเ้เป็นอาหารตำแจวเนาะ <c oughs> นี่ต้นมะเขือนี่มะเขือก็เริ่มแดงแล้วเนาะแต่ว่าช่วงนี้ราคามันก็จะหลงแดงนองพุ่นลา่ นี่เนาะมะเข็ดจุดที่บลนมันเอาสวยงามเพราะมันใหญ่เท่านี้มะเข็ดเริ่มปิดค่ายแล้วเนาะมะเข็ดก็นแล้วนี่ก็ะนวยเริ่มแดงแล้วเนาะนี่คิดว่าปิดค่ายไล้งวลแล้วเนาะมะเข็ดก็ได้ นี่มันส่วนของข้าพเจ้าเนาะเทยว่าส่วนมีโควิดแล้วก็มาเฮ็ดส้วนเนาะแต่ได้ซี่เดือนที่แล้วเนาะส้วนตัวนี้เนาะมีโควิดแล้วก็มาเฮียนเฮ็ดส้วนทุกเดือนเนาะก็ได้นซ้ำนี่แล้วเนาะตัวนี้เบี้ยผักกาด มะกาศปลูกใท้กลางนาเนาะจะพอได้ยู่ได้กินยู่อันนี้ก็เป็นผักที่เป็นกินเหมือนเนาะผักนอกผักอันนี้มันก็เป็นยาสมุนไพรก่อนเนาะผักนอกเ,เอาไปกินก็ได้มะลุกหญ้าให้หน่อยเนะาะหญ้าให้เดียวม์มะเขือเทศท่มแน,น,นั้นเองเนาะ อันนี้เนาะมีโควิดแล้วก็ห้าทางเอาโตลอดโดยการมาเอ็ดส่วนมักเพ็ดแล้วก็ส่วนขัวเนาะส่วนขัวแะ้วอยูุ่นอันนี้เป็นส่วนมักเพ็ดเนาะไปยัางมาแช่ประสบการณ์ให้มู่เพื่อนหูการเอาโตลอดของเฮาเนาะกันมีหน้าที่ดินเป็นตาเฮ็ดส่วนแล้วก็เฮ็ดส่วนเนาะ นี่มันต้นค่มกระเดาเนาะที่เราปลูกต้นมังนาวต้นนี้ก็เริ่มเป็นมากย้อนฝนตกหัวปีเนาะมังนาวก็เริ่มเป็นมากไล่ขึ้นทีนี้อันนี้มันคุ้มผักผักนเน่าเนาะผักคะใส่แกงน่อะ ต้นเงาะที่เราปลูกปีกลายก็เริ่มเติบใหญ่เนาะอันนี้เป็นต้นนอเนยเนาะนอเนยที่ปลูกปีกลายเป็นพันธุ์นี่แม่นมักไฟมักไฟสีแดงเนาะสพื่อนตัวนี้แม่นมักไฟขาวนี่เป็นพันธุ์มักไฟสีเขียวนะ กุศนสุกเนาะต้นมังมีอ่อ่ะควยยู่ข้างเหนือคุยต้นข้าชิมินชิมินเป็นยาสมุนไพรน,นชิมิน เมนเหื่นไก่เนาะลูะลกไก่เนาะ